สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องทอนทีวีครับ ยามมื้อเช้าก็มาไฮ่มานา เมื่อคืนวันที่ 24 เนาะ ส่วนไอ้ฝนตัวนี้เนี่ยมันตกตั้งแต่ 1 ทุ่มของวันศุกร์ที่ 23 แล้วก็รินหมดคืน วันเสาร์ที่ 24 ก็รินหมดมื้อ ไปจนฮอดตี 1 ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ คืนวันเสาร์นี่รินแฮง รินแฮงแล้วก็มีลมพร้อมครับ นี่ลมมันโดดภูเขียว ลมมันโดด วื้อ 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 โอ้ย ช่วงที่ฝนมันสิหมด ช่วงประมาณตี 1 ครึ่งฝนมันหยุดเนาะ คืนวัน ก็เช้าของวันอาทิตย์ที่ 25 นี่นะ ตี 1 ครึ่งฝนหยุด หลังจากนั้นลมบาดนี่ แบบลมพายุน้อยนะครับ แบบลมพายุน้อย นี่ แบบลมพายุน้อยแล้วไหลบาดนี่ ปุ๊บ อุ้ย มันก็มีแต่ลมนั่นล่ะ ตั้งแต่ตี 2 ลงมา มันมายุติที่ตี 2 ครึ่งนะฮะ จั่งได้นอน พอนอกนั้นละมีแต่เสียงลมกับเสียงฝนไหลหะสังกะสีนะ นี่มันไหลเข้าไปพุ้นหมดแล้ว ไหลเข้าไปทางพุ้น ทางเวียดนาม ทางหม่องมันอยู่พุ้นนะ มันหมุนไปนะครับ ช่องทอนทีวี มีโอกาสก็เก็บภาพที่มันก็ออกจากไอภูเขานี่แหละพี่น้องครับ พวกเมฆก็ได้ พู้นนะ อย่างเร็วเลยนะ ไหลออกจากภูเขานี่เป็นภูครึ่งหนึ่ง ไอชื้นมันนะนะ แล้วก็ถูกดูด นี่กลุ่มนั้นอยู่ทางหนองโพนงาม ทางเขื่อนจุฬาภรณ์น่ะ ยังมีอยู่ ยังตกอยู่ แต่ว่าแน่ครับ มื้อนี้อาจสวยๆ อาจจะลงอีกก็ได้ เพราะว่าอุตุเขาเจ้าพยากรณ์ไว้ว่าวันที่ 24 25 26 เนาะ ช่วงเข้าพรรษาพอดีนะครับ นี่ เมฆกลุ่มนี้ออกจากภูเขาครับ เอ๊ะ เป็นหมอกๆ สงสัยสิรินมาแล้วนะ สงสัยสิได้เก็บจอบเก็บหยังเข้าเถียงแล้วล่ะ เบิ่งน้ำมันสิล้นทางนาว่าซั่น ทางที่ว่าทางบ้านเฮาเอิ้นหม่องเป่งน้ำนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
มีข่าวดีมาฝาก เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ด้วยยาสีฟันสมุนไพรอัญจันทร์ ยาสีฟันสมุนไพรอัญจันทร์ สูตรสมุนไพรแท้ ซอยฟันขาวสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น ช่วยลดกลิ่นปาก ใส่นิดเดียวปากสะอาด ผลิตโดยบริษัทวัตถุทรจำกัด เลขที่จดแจ้ง 13-1-6401 000 12223 จัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า โทรศัพท์ 064 254 4583
สวัสดีครับ ช่องทอนทีวี ตัดได้แล้ว มือกล้องถ่ายเอง แต่ว่าอันไอ้บักแข้งยามนี้มันก็ประมาณนี้แหละครับ ยามฟ้ายามฝนก็ได้ อาจจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะ มันเกิดธรรมชาติ แต่ว่าท่านได้ไปหลายๆ เฮ็ดจั่งใดวะติ หน้าฝนมันสิเป็นจั่งซี้ มันสิบ่อัน ได้ไปหลายๆ เฮาก็ ผมสิตัดไว้ก่อนแล้วก็สิมาเก็บนำก้น เพราะว่า <laughs> มือกล้องผู้เดียวนะ <laughs> คันได้ไปหลายๆ กินกับป่นก็แซ่บ บำรุงพวก นั่นแหละครับ พวกกล่องสองกล่องเสียงไว้ซะแล้ว เนี่ย นี่คือถือว่ามันบ่งาม หน้าฝนมันสิบ่งาม มันสิเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นบางช่วง เพราะว่าสิได้ มันเกิดธรรมชาติของมันครับ เฮาสิได้อันนั้นนะ สิได้เอาเครื่องตัดหญ้าแต่งกิ่ง หรือว่าซั่นก็เอากรรไกรนี่แต่งเลยก็ได้ ผมสิตัดจั่งซี้ก่อนแล้วก็สิมาเก็บนำก้น เนี่ย สิงาม เอาไปหยังวะ ไปซุปไปเนียนคือเนียนบักเขือ เอาฝนลงเม็ดอีกแล้ว ที่จริงมันหมดตั้งแต่ตี 2 อะเด้ ฝนน่ะ มันลมส่งท้าย บานมาอีกแล้วบาดนี้ สิได้เข้าฮ่มได้บาดนี้นะครับ มาซุมื้อครับ มานานี่ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาชาวไร่ชาวนาก็มานา ตัดมันเลย จั่งเก็บนำก้น เอามือกล้องผู้เดียว โอ้ ฝนลงเม็ดมาเนี่ย เช้าของวันอาทิตย์ที่ 25 ตัดบักแข้ง เอาไปหลายๆ แล้วเอาไปซุปไปเนียนนะ ไปเนียนคือบักเขือนะครับ ผมสิตัดกองไว้ก่อน แล้วสิเข้าฮ่ม เพราะว่าฝนมาอีกแล้ว บ่เข้าฮ่มก็สิไปเอาถุงมาใส่ ฝนมันกำลังลงมาทางเขา บ่ได้แต่งกิ่งมัน หันแต่งกิ่งมัน มันเกิดขึ้นใหม่นี่งาม อันนี้มีแต่เบี้ยเก่า บักพริกครับ น้องนุ่งเขาเจ้าปลูกไว้เด้อล่ะ เขาได้กินปูนโกบักเงาะข่อย นี่ไปแล้วนี่ สิได้สวดให้เพิ่นนะ งามปานใดก็ตายครับ บ่ได้เอาใจใส่มันปานใด บักทุเรียนนี่ <laughs> ต้นมันมีก็มันมีไป ต้นมันยัง เหลือก็กินเท่านั้นละ ผมตัดไว้ก่อนครับ แล้วสิมาเก็บนำก้นครับ ที่จริงถ้ามันแดดมื้อนี้ว่าสิลงตลาด ถ้าฝนบ่ตกมื้อนี้สิลงตลาด สิไปเติมสบู่ สิไปเติมยาสีฟัน ร้านค้าแถวภูเขียว แถวชุมแพ แถวภูผาม่านนะ แต่ฝนมันรินจังซี่นะ โอ้ บ่เป็นตาไปแล้ว หมากแข้งครับ คนไทยเอิ้นมะเขือพวงพุ้นน่ะเด้เนี่ยเนาะ หมากแข้งนี่แหละครับ มันสิเป็นชื่อคือตำบลหนึ่งอยู่ทางอุดรเนาะ ตำบลหมากแข้งนั่นน่ะ หมากแข้ง เนียนออกมา ซุปออกมานี่ โอ้ย แซ่บหลาย ก็อย่าไปเอาหน่วยมัน นี่ถือว่าเริ่มแก่คือกันนี่ อันนี้ก็บ่เอา แต่ว่าถ้าเอาไปซุปนี่ได้ครับ เอาฝนลงมาแฮงครับบัดนี้ อันนี้ต้นกะเพราเนี่ยเอาไปห้อยไว้ในบ้าน กันพวกเชื้อหวัดต่างๆ เนาะ เข้าฮ่มก่อนเด้อครับ หยุดไปตั้งแต่ตี 2 7 โมงมาใหม่แล้วเนี่ย ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
โอ้ ผู้ใดน้อนั่นน้อ
ผม ทิดศรี ทิดมี ทิดมา
<laughs> ไปหยัง ไปหยัง สิไปหยังทั้งสามคนน่ะ
สิไปซื้อสบู่
สบู่หยังครับ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ เป็นสบู่สมุนไพรที่มีส่วนผสมของบักขาม ขมิ้น ใช้ดีตั๊ว เป็นสบู่หน้าใสอาบสะอาดเด้อ
สบู่หยังเกาะ
สบู่สมุนไพรอัญจันทร์ นี่ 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 เบอร์โทร
ใส่
0642544583 หรือมาซื้อสถานีวิทยุเมืองเก่าเกษตรสมบูรณ์ก็ได้ เอ้า ไป
ข้อยไปนำแน่
ไป ไป ไปเซ็นจัก 2 โหล